สวัสดีค่ะนะคะทักทายนะแฟนเพจ FC ทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่นะคะเจ๊คำปุ่นยูสค่ะวันนี้เจอกับเซลล์กุ้งนะคะเราจะมาไลฟ์กันสดๆอย่างนี้ทุกวันนะวันนี้เซลล์กุ้งก็อยู่ที่นะคะสาขา2นะคะสำหรับ FC นะคะกระบะตอนเดียววิ่งงานหางานนะคะรถหลักแสนหาเงินหลักล้านรถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ไม่อยากให้พลาดนะจ๊ะ ทักทายด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหานะคะอันนี้เลยนะคะ เป็นกลุ่มรถบรรทุกเชิงพาณิชย์นะคะไม่ว่าคอกซิ่งเพลาลอยตู้ทึบเพลาลอยเพลาลอยเพลาเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นนะใส่ตู้ใส่คอกนะคะวันนี้ก็ไม่อยากให้พลาดนะจ๊ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสำหรับแฟนเพจ FC ที่กำลังมองหานะคะรถหลักแสนหาเงินหลักล้านรถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไม่ค้ำนะคะไม่น้ำลายไม่ขายฝันแน่นอนนะซูมไปที่รถเลยค่ะน้องบอยนะวันนี้เราจะมาขายอะไรนะคะดูรถก่อนค่ะไม่ต้องดูเซลล์ดูรถนะคะ เอาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ 0826424951 นะคะ 0826424951 นะ คันแรกนะคะคันนี้เลยอ่ะ เราอยู่ที่ Toyota Hilux Revo นะคะรุ่น 2.8 J พัดปี 2019 นะคันนี้นะคะจัดว่าเด็ดนะคะรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะคะเพราะว่านะคะรถสวยการันตีศูนย์นะมาพร้อมรถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะแถมแม็กคู่หน้า1คู่นะคะ แถมเสริมกระบะข้างนะคะมีใบวิศวะคลุมนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะรอบๆตัวคันนะคะสำหรับคันนี้นะเอาไปดูช่วงล่างก่อนบอยเอาซูมไปที่เพลาลอย สำหรับคันนี้นะคะซูมไปที่นะคะกระทะเพลาลอยนะคะกระทะเพลาลอยนะเป็นของ TCPY นะคะเป็นกระทะใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะมาพร้อมยางบรรทุกหน้ากว้างของมิชลินนะคะ ช่วงล่างของเรานะคะเอาแหนบ9ชั้นโช้คไขว้4ต้น แหนบ9ชั้นโช้คไขว้4ต้นนะคะโช้คไขว้เป็นของ TCPY เพลาลอยเป็นของ TCPY นะ คันนี้นะคะดามกระบะมาเรียบร้อยนะรองรับน้ำหนัก5ตันนะคะสำหรับคันนี้เสริมกระบะข้างลงเล่มพร้อมใช้งานนะคะสูง130เซนติเมตรอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะชุดนะคะเพลาลอยนะคะกระทะเพลาลอยนะคะแหนบนะคะโช้คเป็นอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดทั้งมวลนะ ป้ายแดงนะคะ 890,000มาออกรถกับเซลล์กุ้งออกรถ0 บาทฟรีทุกค่าดำเนินการเดี๋ยวไปดูภายในกันอะ เปิดประตูเข้ามานะคะมาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบตัวคันระบบความปลอดภัยก็มาพร้อมแอร์แบ็กคู่ ABS ได้เบรกมือได้เบาะแยก มาพร้อมระบบ Eco Mode Power Mode นะคะพวงมาลัย Power ไมล์วิ่งแค่ 19,000 นะ ออกรถ0 บาทนะคะนี้เป็นตัว J Plus นะแรงด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซี ปี 2019 นะ รถยังอยู่ในการันตีศูนย์ Toyota Leasing จ้า 548,000 บาท โอ้โห โคตรคุ้มคุณลูกค้าอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลเป็นอุปกรณ์ใหม่หมดนะคะ สวยงามพร้อมใช้ฟรีดาวน์รถ0 บาท 548,000 บาท 548,000 บาทนะพอเริ่มต้น10,000 กับ 800 บาท คุ้มไหม คุ้มค่ะ โคตรคุ้มนะจ๊ะ สำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ10,000 กับ 800 บาทฟรีดาวน์ไม่ค้ำนะคะแถมแม็กคู่หน้า 1 คู่เป็นแม็กเวลขอบ 18 นะคะ เก๋ๆแก๋วๆเลยนะจ๊ะ FC นะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะดูรถเพิ่มเติมสามารถนะกดติดตามกดเห็นโพสต์พวกเราเป็นอันดับแรกนะคะ เพื่อไม่เป็นการพลาดสำหรับคุณลูกค้านะคะแฟนเพจ FC ตอนเดียว หัวเดียวคอกซิ่งเพลาลอยตู้ทึบเพลาลอยนะจ๊ะ ติดตามนะคะในร้านค้านะคะของเพจดีๆกู๊ดคาร์นะคะ หรือว่าโชว์รูมรถบ้านดีๆออโต้บายเซลกุ้งนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสคุณลูกค้าน่ารักขยันดันเก่ง คิดถึงนะคะเซลล์น่ารักที่สุดในชลบุรีก็คิดถึงเซลล์กุ้งนะคะ อย่าเพิ่งถีบหน้าเซลล์เอาเราไปดูคันที่ 2 กันเลยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ทักทายด้วยนะคะ FC กระบะตอนเดียววันนี้นะคะ มาแล้วนะใหม่ๆฝากระโปรงยังร้อนนะ มาพร้อมรถปีใหม่ไมล์วิ่งน้อยนะ อุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะ เป็นอุปกรณ์ใหม่นะคะ สดๆร้อนๆนะจ๊ะ เอาคันนี้นะคะ เราอยู่ที่นะ Toyota Hilux Revo เน็ตมันถึงไหมจ๊ะ เน็ตถึงเปล่า เน็ตยังมาใช่ไหม คันนี้มาพร้อมปี 2019 ได้สีเทาเมทัลลิกนะคะ ดุมากนะ คันนี้ได้แม็กเวลขอบ 18 นะ แถมแม็กคู่หน้า 1 คู่นะจ๊ะ แรงด้วยเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซี ปี 2019 ไมล์วิ่งแค่ 19,000 นะคะ เอาสำหรับกระทะเพลาลอยก็เป็นของ TCPY นะ อุปกรณ์ใหม่นะคะ คุณลูกค้าคะ อุปกรณ์ที่นี่นะเพลาลอยชุดของ TCPY นี้เป็นอุปกรณ์ใหม่นะคะเพลาลอยอย่างเดียว 70,000 นะ ใบวิศวะอีก 10,000นะคอก 20,000 นะคะ ได้รถปีใหม่นะคะ ไมล์วิ่งน้อยการันตีศูนย์นะคะเอาซูมไปข้างล่างนะคันนี้ก็เป็นเพลาลอยของ TCPY แหนบ 9 ชั้นโช้คไขว้ 4 ต้นพร้อมใบวิศวะดามกระบะเรียบร้อยนะ ออกไปวิ่งเลย รับรถออกไปวิ่งเที่ยวแรกไปขนอะไรดีบอย
ก็อยากให้เข้ามาดูเข้ามาชมมาก่อนนะครับว่า
ไม่ว่าบรรทุก5 ตันนี่ขนอะไรได้บ้าง เอาเที่ยวแรกก็ไปขนแตงโมที่นครพนม
ตอนนี้ก็ โอ้ใช่เลยครับ
กล้วยหอมนี่กำแพงเพชร ทุเรียนก็ระยองและนองระยานะคะ เอาโอ่งมาก่อนก็ราชบุรีนะคะ มาขนเซลกุ้งไม่ได้นะคะ อันนี้เพลาลอย 5 ตันนะ ออกรถ0 บาทนะคะ ปี 2019 548,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น10,000 กับ 800 บาท ฟรีดาวน์รถ0 บาท ไม่ครับ ฟรีทุกค่าดำเนินการนะจ๊ะ FC นะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 2 คันแก้วๆของเรานะจ๊ะสวยงามมากๆนะคะที่นี่นะเจ๊คำปุ่นยูสค่ะเราเน้นรถสวยเราไม่เน้นเซลล์สวยใช่ไหมเซลล์บอยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับผม
<laughs> อยากได้รถสวยนะคะการันตีศูนย์มาค่ะ 0826424951 0826424951 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าเรื่องรายได้อาชีพอายุงานเอกสารเป็นยังไงนะคะปรึกษาฟรีนะคะไม่คิดตังค์นะแม่ค้าใจดีไม่เหวี่ยงไม่วีนแน่นอนนะคะ FC นะ เอาสำหรับเย็นนี้อยากชมคันไหนยี่ห้ออะไรก็ขอเข้ามาได้นะแต่เซลล์กุ้งจะขายตอนเดียวนะคะ FC ตอนเดียวไม่อยากให้พลาดมีรถอยู่แล้วจะไปออกไปเพิ่มหรือว่ามีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะ อยากได้นะคะรถทำมาหากินรถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้รถหลักแสนหาเงินหลักล้านออกไปก็มีแต่รวยกับรวยนะจ๊ะ สำหรับรีโวเพลาลอยนะคะผ่านไป2คันนะคะสวยๆแก้วๆนะคะรู้เรื่องกระเบื้องแตกฟรีดาวน์รถ0 บาทไม่ค้ำนะ สำหรับที่เจ๊คำปุ่นยูสค่ะเอาบอกพิกัดหน่อยเซบอยพิกัดมาโชว์รูมนี่
ของเรานะครับผมโชว์รูมนะครับพิกัดนะครับผมอยู่ที่หนองแขวนะครับผมเข้าตัดมอเตอร์เวย์สาย7นะครับผมมาทะลุนะครับเส้นกลางไปตัดนะครับเมกาโฮมของบ่อวินนะครับของเราจะอยู่ช่วงซ้ายนะช่วงด้านซ้ายนะครับผมตรงร้าน ตรงข้ามร้านอาหารนะครับผมสิงห์บ้านนอกนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมขาเข้าของตัวเมกาโฮมนะครับผมก็จะเจอง่ายครับผมของเรา
แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยแชร์ให้แล้ว
โชว์รูมของเราอยู่ที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับฝั่งร้านฝั่งตรงข้ามร้านอาหารนะครับสิงห์บ้านนอกหาง่ายครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะมาแล้วไม่จะไม่เจอนะครับว่าโชว์รูมของเรานะครับผมเป็นศูนย์โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกบอกได้เลยว่ามีที่นี่ที่เดียวครับการันตีรถยนต์นะครับมากกว่าการ
ค่ะจัดจ้านที่สุดในย่านนี้นะคุณลูกค้าค่ะรถสวยแล้วก็ดีที่สุดในชลบุรีนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่เชื่อต้องเข้ามาสัมผัสค่ะคุณลูกค้า
ครับ
สัมผัสรถนะไม่ใช่มาสัมผัสเซลล์นะเพราะว่าเซลล์ไม่น่าสัมผัสนะอ้าวเอกสารอยากได้รถสวยๆใช้อะไรบ้างคะเซลล์บอย
<laughs> ครับ เอกสารเบื้องต้นนะครับสำหรับครับพ่อค้าแม่ขายก็ใช้เป็น statement หรือว่าพนักงานบริษัทนะครับก็ใช้เป็นนะครับผมใบรับรองเงินเดือน หรือว่าเป็นสลิปคาร์บอนนะครับผมแล้วก็การจะออกรถก็จะมีสำหรับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับผมเบื้องต้นก็อยากแกะรายละเอียดหรืออยากได้รายละเอียดของตัวรถ หรือว่าสอบถามข้อมูลการที่จะใช้ผ่อนเอกสารอะไรบ้าง ก็อยากให้สอบถามเซลล์กุ้งได้เลยครับผมเรามีมากกว่าคำว่าขายรถยนต์มือสองการันตีหลังการขายก็ number one ครับสำหรับโชว์รูมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกนะครับขอบคุณสำหรับการแชร์ครับการกดไลค์นะครับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีกล่าวทักทายนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ชัยมงคลนะ FC โคราชด้วยนะคะพี่ชัยมงคลที่โคราชฝนตกไหมคะพี่จ๋านะฝนตกเป็นน้ำเหมือนที่ชลบุรีไหมนะจ๊ะ อ้าวสำหรับนะคะเดี๋ยวนะคะทักทายค่ะคุณอ้วนซอยตันนะคะแก้วแก้วขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซนะคะขอคนละแชร์ได้ไหมนะ แชร์ได้ไหมคะคุณลูกค้าค่ะเอาแชร์ให้เซลล์กุ้งหน่อยนะคะแชร์ตายไม่เอานะคะแชร์ตายไม่เอานะ สำหรับเย็นนี้นะคะอยู่กับเซลล์กุ้งนะเราไลฟ์กันสดๆอย่างนี้ทุกวันนะคะเราอยู่ที่ใจคำปุ่นยุชค่ะวันนี้เซลล์กุ้งก็มาแนะนำนะกลุ่มรถตอนเดียววิ่งงานหางานรถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะออกไปก็มีแต่รวยกับรวยนะบรรทุกน้ำหนัก5 ตันพร้อมใบวิศวะคลุมให้แฟนเพจ FC เรียบร้อยนะคะอยากชมคันไหนนะคะก็สามารถดูเพิ่มเติมจากเพจดีๆกู๊ดค่ะโชว์รูมรถบ้านดีๆออโต้ by เซลกุ้ง รถมือสองดีๆออโต้ by เซลกุ้งโอ้โหกลุ่มเยอะนะคะ สวัสดีค่ะพี่นะคะสุรชาติด้วยนะคะทักทาย FC เก่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่เป็ดนะคะทักทายพี่ อัครินทร์แซ่แต้นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับแฟนเพจ FC นะไม่ว่า FC เก่า FC ใหม่นะคะก็นะคะเข้ามาแล้วก็นะคะขอคนละแชร์2แชร์นะจ๊ะมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซนะคะเป็นกำลังใจให้น้องกุ้งหน่อยนะคะคุณลูกค้าคะสำหรับนะคะอยากดูคันไหนเพิ่มไหม ไม่อยากดูไม่พาไปดูนะหญิงนะคะ <laughs> สำหรับเอกสารนะอยากเป็นหนี้ไม่ยุ่งยากนะคะคุณลูกค้า CF ทุกคันคันละ99 บาทรถหลักแสนหลักล้านจองแค่99 บาทนะคะไปจองกับเซลบอยนะจอง200 300นะคะมาจองกับเซลกุ้ง99 บาทนะคะ99 บาทของเราได้อะไรบ้างนะจ๊ะ ฟรีภาษีพรบนะคะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะฟรีทุกค่าดำเนินการนะคะวันรับรถก็มีประกันเปลี่ยนถ่ายน้ำประกันน้ำมันเครื่องรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ของ ECU กันไปเลยถึง 10,000 กิโลเมตรนะคะรับประกันขั้นเทพเขตนิมิตอย่างนี้นะคะไม่อยากให้พลาดนะอยากได้คันนี้นะคะเอกสารนะขั้นแรกเลยนะคะทำอะไรนะคะเตรียมใจนะคะโอนเงินนะคะ99 บาทนะ CF เข้ามารถทุกคันหลักแสนหลักล้านจอง99 บาทนะคะบัตรประชาชนนะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสลิป3เดือนล่าสุด statement นะคะ6เดือนแค่นี้นะก็ได้แล้วนะคะง่ายไหมง่ายมากๆคุณลูกค้าโคตรจะง่ายเลยง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ จัดกันง่ายๆได้ทุกอาชีพนะจ๊ะไม่อยากให้พลาดจ้า สำหรับนะคะ FC กระบะตอนเดียวนะคะก็ไม่อยากให้พลาดนะจ๊ะ สำหรับนะคะแฟนเพจ FC ที่กำลังมองหานะคะกลุ่มรถกระบะบรรทุกนะคะรองรับน้ำหนัก 5 ตันคอกซิ่งเพลาลอยเป็นตู้เป็นคอกเพลาลอยเพลาเดิมนะคะตู้ทึบหรือว่านะคะจะเป็นนะคะ หัวเดียวขับ 4 เราก็มีนะจ๊ะ สอบถามรายเพิ่มเติม 0826424951 0826424951 ดูไม่ทันกดดูย้อนหลังนะจ๊ะ โอ้ยเหนื่อยนะคะ อยากได้รถสวยนะคุณลูกค้าค่ะ มาค่ะ ที่นี่นะคะออกกันง่ายๆได้ทุกอาชีพนะคะเซลบอยนะ
ครับ
สำหรับพิกัดนะคะย้ำพิกัดอีกทีนะคะอยู่เส้นชบ3009เส้นสนามกอล์ฟบูรพาแหลมฉบังนะคะใกล้ๆกับสะพานหนองแขวตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี20230อันนี้รหัสไปรษณีย์นะคะไม่ใช่ใบหวยนะจ๊ะสำหรับเบอร์โทรเซลกุ้งนะคะ0826424951 0826424951นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะจะพาไปคุณลูกค้าไปถึงฝั่งฝันนะจะชี้แนวทางให้คุณลูกค้าได้ไปรับรถนะจ๊ะ โอ้ยเหนื่อยคุณลูกค้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเซลกุ้งก็ต้องนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณนะไม่ว่า FC เก่า FC ใหม่นะคะเซลกุ้งเข้ามานะก็มาช่วยกัน support นะกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะน่ารักมากๆนะคะเดี๋ยวเข้ามาหาเซลกุ้งลดให้คันละ 4-5 หมื่นไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ให้เย็นนี้นะ เจอกับเซลกุ้งนะคะพรุ่งนี้นะคะ5 โมง 6 โมงเย็นนะคะวันนี้เซลกุ้งจะออกไปวิ่งออกกำลังกายแล้วนะจ๊ะเพราะกลัวหุ่นไม่ดีนะคะเอาเจอกันใหม่สำหรับนะคะไลฟ์สดนะคะรถสวยๆนะคะแล้วก็การันตีนะคะที่นี่ฟรีดาวน์รถ0 บาทไม่น้ำลายไม่ขายฝันแน่นอนนะเข้ามาหาเซลกุ้งมีแต่ได้กับได้นะจ๊ะ FC นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ก
ับ
ดเสร็จสิ้น